วันนี้ทางทีมงานสตาฟอุราวะนะครับ ได้จับ น้องบุ๊กเอกนิษฐ์ปัญญาดาวเตะคนใหม่ test ร่างกายนะครับ ว่า ร่างกายของเจ้าบุ๊กเนี่ย จะพร้อมรับโปรแกรมฝึกซ้อมยังไงและจะได้เล่น เจลีก ยังไงนะครับ นี่ครับดู วิ่ง test ก็จะมีทีมงานเนี่ยคอยดูแลอย่างใกล้ชิดเลยนะครับ เป็นธรรมเนียมของนักเตะใหม่ ทุกคนนะครับที่จะต้องมาทำแบบนี้ test แปดโมงเช้าครับ วันนี้อากาศค่อนข้างร้อนนะที่อุราวะ โอฮาระเทรนนิ่งกราวนะครับ ซึ่งน้องบุ๊กก็ฟิตอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าช่วง ช่วง pre-season นี้มาซ้อมกับเมืองทองอยู่ตลอดก่อนจะมาอุราวะนะครับ เพราะฉะนั้น ความฟิตเนี่ย มีเต็มแน่นอนนะครับ เดี๋ยวพอ test เสร็จเนี่ยเจ้าตัวก็จะฝึกซ้อมกับทีมแบบเต็มที่ ผลออกมาปุ๊บก็จะพร้อมที่จะลุ้นลงเล่นเจลีกกับอุราวะนะครับ นี่ครับถูก test แบบคนเดียวเลย เขาเป็นนักเตะใหม่